Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูปัดค่ะ
คุณนุกค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์กันนะคะ
คุณนุคะในปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือว่าไปที่ไหนเนี่ยก็ล้วนแต่มีคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดตามข่าวสาร การติดต่อสื่อสารก็ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ
อ๋อสุดยอดไปเลยนะคะคุณนุกเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็สะดวกสบายไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตามหน่วยงานต่างๆก็ล้วนแต่นำคอมพิวเตอร์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานทั้งนั้นแหละค่ะคุณป่าน
ว่าแต่เจ้าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยมีส่วนประกอบอะไรกันบ้างล่ะคะ
งั้นวันนี้เราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง โดยครูทรงกฎเอี่ยมบัววิทยากรในการให้ความรู้ครั้งนี้ค่ะ
ไปกันเลย
สวัสดีครับ ผมครูทรงกฎเอี่ยมบัวนะครับ เป็นครูโรงเรียนเมืองใหม่ชลอราชรังสฤษฎิ์ ปัจจุบันก็สอนวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 นะครับ ในวันนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับในเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ ที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวแรกเป็น processor นะครับ ตัวที่ 2 เป็นหน่วยความจำ ตัวที่ 3 นะครับ เป็นอุปกรณ์ในส่วนของ Input กับ Output แล้วก็ตัวที่ 4 นะครับ เป็นสื่อในการจัดเก็บข้อมูล ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ในส่วนอื่นๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่เรามองเห็นเป็นรูปร่างของคอมพิวเตอร์ก็จะเกี่ยวข้องกับจอของคอมพิวเตอร์ จอคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนะครับ จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือจอแบบ CRT กับ LCD นะครับ ถ้าเกิดเป็นจอ CRT นะครับให้เรานึกถึงจอที่มีรูปร่างเป็นโทรทัศน์ในสมัยก่อนนะครับ ส่วนจออีกชนิดหนึ่งก็คือจอที่เป็นรูปแบบของ LCD ซึ่งจะมีขนาดกว้างกว่านะครับ ปัจจุบันนี้จอที่นิยมมากที่สุดก็จะเป็น จอประเภท LCD นะครับ มีทั้ง CPU มีทั้งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็แล็ปท็อปต่างๆนะครับ ก็จะพัฒนาจอไปเป็นแบบ LCD ทั้งหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวที่2นะครับก็คือตัวที่เป็นอุปกรณ์ที่เราเรียกกันว่า power supply นะครับ power supply จะทำหน้าที่เป็นตัวที่ใช้จ่าย พลังงานไฟฟ้านะครับ ให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ power supply นี้สำคัญมากนะครับ ถ้าไม่มีนะครับจะไม่ได้เลย เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ละชิ้นนั้นจะใช้ปริมาณไฟฟ้าที่ไม่เท่ากันนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่เราเรียกกันว่าคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดนี้มีความสำคัญมากเลยนะครับ ก็คือผู้ที่มาใช้คอมพิวเตอร์จำเป็นที่จะต้องมีคีย์บอร์ด เพื่อป้อนคำสั่งแล้วก็ข้อมูลต่างๆ ลงไป ในคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อให้เกิดการสั่งงานนะครับ แล้วก็ประมวลผลงานของคอมพิวเตอร์ออกมานะครับ ทีนี้คีย์บอร์ดที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคีย์บอร์ดประเภท ผืนผ้านะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตามลักษณะของการใช้งาน ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบธรรมดา แต่ถ้าเกิดพวกที่ชอบเล่นเกมนะครับ ก็จะมีคีย์บอร์ดที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็คือฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์นั้นเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่มีมากับคอมพิวเตอร์ในทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นเคสสำหรับตั้งโต๊ะ หรือจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ตามนะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์จะเป็นตัวที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ ทุกอย่างที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลระบบหรือข้อมูลโปรแกรมต่างๆนะครับ ถ้าเกิดฮาร์ดดิสก์พังไปตัวหนึ่ง คอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถใช้ได้ต่อไปนะครับ จะต้องเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้คอมพิวเตอร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็คือเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดนั้นจะเป็นแผงวงจรสำหรับให้เรานำอุปกรณ์ต่างๆนั้นนะครับ มาเสียบตามซ็อกเก็ตต่างๆนะครับ เพื่อที่ให้คอมพิวเตอร์ได้สามารถทำงานได้นะครับเมนบอร์ดนี้ก็จะเป็น พื้นที่นะครับ เป็นแผงวงจรสำหรับ เชื่อมต่อข้อมูลต่างๆ เข้าไว้ด้วยกันนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็คือตัวที่เราเรียกกันว่า CPU นะครับหรือ Processor Chip นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับเป็นสมองของคอมพิวเตอร์นะครับทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลทุกอย่างที่ถูกป้อนเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็คือการ์ดแสดงผลนะครับ หรือเราเรียกกันทั่วๆไปว่าเป็นการ์ดจอ นะครับ ตัวการ์ดจอนี้นะครับที่เรากำลังแสดงให้ดูอยู่นี้นะครับ เป็นการ์ดจอที่ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ โปรแกรมต่างๆนะครับทำให้การแสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นั้นลื่นไหลขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วการ์ดจอนี้จะใช้กับงานกราฟิก หรือใช้ สำหรับคอมพิวเตอร์ที่ต้องการใช้กราฟิกสูงๆนะครับ หรือใช้ในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่มีการ์ดจอก็ได้นะครับ โดย เมนบอร์ดบางรุ่นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้การ์ดจอนะครับ การทำงานปกติที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศหรือทำงานเอกสารนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการ์ดจอก็ได้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็คือเมาส์นะครับ เมาส์นี้จะทำให้เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ง่ายมากนะครับ เมาส์ที่ดีนะครับ ผู้ใช้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปมองมือที่จับเมาส์อยู่เลยนะครับ เมาส์ที่ดีจะต้องสัมพันธ์กับสายตานะครับ เวลากวาดไปตามหน้าจอหรือไปจุดต่างๆ เวลาใช้โปรแกรม ทีนี้เมาส์ในปัจจุบันมีอยู่ 2 แบบนะครับ เมาส์แบบแรกเราใช้กันมานานแล้วนะครับ นานพอสมควรก็คือเมาส์ที่เป็นลูกกลิ้งนะครับ ส่วนเมาส์ที่เราใช้กันปัจจุบันนี้จะเป็นเมาส์ที่เป็นเมาส์เลเซอร์นะครับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็คือแรมนะครับ แรมเป็นหน่วยความจำอีกหน่วยความจำหนึ่งที่จะทำหน้าที่นะครับในการประมวลผลนะครับ พอแรมประมวลผลแล้วก็จะส่งข้อมูลต่างๆ ไปยัง CPU นะครับ ให้ CPU เป็นคน ประมวลผลอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้การทำงานของแรมนะครับ แรมจะทำงานได้เฉพาะในช่วงที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเท่านั้น ถ้าเกิดไฟดับนะครับ ความจำต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆ ที่กำลังทำงานอยู่บนแรมนั้น ก็จะหายไปทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่จะต้องมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องนะครับ ก็คือ CD Drive DVD Drive นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้จำเป็นยังไง จำเป็นในลักษณะที่จะต้อง มีการใช้แผ่น CD หรือแผ่น DVD นะครับ ใส่แผ่นลงไปแล้วก็อ่านข้อมูลต่างๆที่อยู่ในแผ่น CD นะครับ อุปกรณ์นี้จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราต้องการนำข้อมูลออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า CD RW นะครับ แล้วก็ DVD RW นะครับ เป็นตัวเขียนข้อมูลลงแผ่นนะครับ เพื่อเอาไปใช้งานต่อไปได้อีกด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้นะครับ เรียกว่า CD-ROM หรือ DVD-ROM นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ใช้สำหรับบันทึกข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่าน เครื่องเขียนนะครับ CD ที่เรียกว่า CD RW Drive นะครับ หรือ DVD RW Drive นะครับ เขียนข้อมูลเอาไว้ในแผ่น CD พวกนี้นะครับ เอาไว้สำหรับใช้ ไปทำงานกับอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น หรือเอาไปใช้สำหรับ ดูหนังฟังเพลงก็ได้นะครับ
ขอขอบคุณครูทรงกฎเอี่ยมบัวที่มาให้ความรู้ในครั้งนี้ค่ะ
เราจะเห็นว่าส่วนประกอบหรืออุปกรณ์หลักๆของคอมพิวเตอร์นั้น มีลักษณะและหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป
ดังนั้นเมื่อเราใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เราก็ควรที่จะศึกษารายละเอียดให้รอบคอบ เพื่อยืดระยะเวลาการใช้งานค่ะ
เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่ากว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ครูปัด
ครูนุกขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย